สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง madoojae นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่คลินิกนะครับเพื่อที่จะไปเปลี่ยนอุปกรณ์แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับมันจะต้องมีการทำบางอย่างเกี่ยวกับฟันซึ่งคุณหมอก็ได้บอกเอาไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับผมเลยพาทุกคนนะครับไปดูกันที่คลินิกเลยไปครับ
วับมาอยู่บนรถแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมบัตรนัดนะครับ นี่อยู่ในกระเป๋าเล็กๆ แล้วก็นี่คือบัตรนัดนะครับ ประมาณนี้ <laughs> เกือบจะถึงเวลานัดแล้วอีกประมาณ 20 นาทีนะครับ ผมก็ต้องใช้เวลาขับรถประมาณเกือบ 20 นาทีเลยนะครับ ถึงจะถึงที่คลินิกนะครับ ก็ห่างกันอยู่พอสมควร เดี๋ยวผมจะขอตัวขับรถก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกครับ ไฟแดงแบบอย่างเยอะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือเหลือเวลาอีกแค่ 3 นาทีนะครับ จะไปถึง แต่ว่าผมก็ขับรถน่าจะเกือบถึงแบบพอดี หรืออาจจะแบบมีเลทนิดนึงสักประมาณสัก 5 นาทีอะไรอย่างนี้ครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปแบบเป๊ะหรือเปล่า ถึงแล้วนะครับ คลินิกอยู่นี่นะฮะ ฝั่งนี้โอ้ คุณหมอคงด่าแย่แล้วตอนนี้ สวัสดีครับ อันนี้คุณหมออนุญาตอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ เอาสีเดิมเลยครับ เป็นสีเทา เดี๋ยวรอคิวนิดนึงนะครับ คุณหมอกำลังทำให้คนไข้ท่านอื่นอยู่ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันข้างในครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ฝากตรงไหน ขอบคุณมากครับ
วันนี้นะคะคนไข้เกี่ยวยางโอเคแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้หมอจะเปลี่ยนลวดนะคะ เป็นลวดใหญ่ขึ้นนะคะ พอลวดใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงหมอจะดึงฟันหน้าบนเข้าอีกนิดนึงเนาะเพื่อลดการยื่นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเกี่ยวยางแล้วนะคะ
ตั้งแต่ต้นที่ผมมาหาคุณหมอเนี่ยนะครับปัญหาของผมก็คือฟันล่างค้ำฟันบนใช่ไหมครับทีนี้จากที่คุณหมอลองพิจารณาแล้วก็วางแผนของคุณหมอเนี่ยมีการแบบพิจารณาแล้วก็วางแผนกันยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจากของคนไข้เนาะมันมีปัญหาจริงๆไม่ได้เยอะก็คือเป็นแค่ฟันล่างคร่อมฟันบนจริงๆผิดปกติที่ขากรรไกรนิดหน่อยเราก็จะแก้ฟันล่างคร่อมฟันบนให้ได้ก่อนเนาะตอนแรกเหมือนที่หมอทำก็คือเหมือนมีการยกการสบฟันขึ้นนิดนึงแล้วเราก็แก้ให้ฟันบนมันกลับมาคร่อมฟันข้างล่างแล้วก็แต่พอทำเสร็จสุดท้ายแล้วเนี่ยฟันบนนะคะอาจจะดูยื่นมากขึ้นนะคะเพื่อเรามันจะเป็นการชดเชยความผิดปกติของขากรรไกรคนไข้
ครับ
แล้วก็เหมือนที่หมอบอกของคนไข้เนี่ยฟันล่างมันมีซ้อนนิดหน่อยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้อาจจะต้องมีการกรอแต่งนิดนึง
ครับ
ก็คือเป็นการกรอตัดช่องว่างระหว่างฟันนะคะเพื่อแก้ให้ฟันมันเรียงตรงขึ้นนะคะแล้วก็มีครั้งที่แล้วมีให้คล้องยางช่วยด้วย
ครับ
ก็คนไข้คล้องโอเคมากเลยนะเพราะว่าฟันมันกลับมาโอเคเลยนะคะ
ครับ
ส่วนฟันบนที่ยังดูยื่นเยอะอยู่ก็เดี๋ยว หมอจะเปลี่ยนลวดใหญ่ขึ้นแล้วก็จะลองดึงยางมากขึ้นนะคะมันน่าจะช่วยได้
ครับ
นิดหน่อยค่ะ
แผนหลังจากนี้เนี่ย พอจะเป็นยังไงบ้างครับ
แผนหลังจากนี้เหรอคะหมายถึงว่า
ใช่ หมายถึงว่า
ใช้เวลานานขนาดไหน
อันนั้นด้วยครับผม
คิดว่าไม่น่าจะนานนะคะคือตอนนี้จริงๆปัญหาหลักเราแก้แล้วเพราะว่าปัญหาหลักเราคือฟันล่างคร่อมฟันบนแล้วเราก็แก้เสร็จแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นเหมือนเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอย่างเช่นมันมีฟันตำแหน่งไหนที่มันยังซ้อนอยู่หรือว่าตอนนี้ที่เห็นก็คือเส้นกึ่งกลางฟันบนกับฟันล่างยังไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ
ก็อาจจะต้องมาแก้ไขตรงนี้เหมือนเป็นการเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็ไม่น่าจะใช้เวลานานค่ะจริงๆปีนิดๆก็น่าจะเสร็จแต่ว่าอาจจะต้องมีการใส่คงตำแหน่งของฟันเอาไว้อย่างน้อยๆก็3เดือน6เดือนอย่างเงี้ยค่ะเป็นการใส่คงตำแหน่งสุดท้ายอะค่ะให้ฟันมันอยู่ในตำแหน่งนั้น แล้วก็โอเคเรียบร้อยแล้วก็มั่นใจตำแหน่งก็ถอดได้
ก็คือ ยังจะไม่ใช่รีเทนเนอร์ใช่ไหมครับ
ยังอะค่ะ
อ๋อ
เหมือนพอเราเคลื่อนฟันตำแหน่งได้ที่เราตำแหน่งที่เราต้องการแล้วอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะใส่คงไว้ก่อนสัก3เดือน6เดือน
ครับ
ให้ฟันมันคงตำแหน่งที่มันคงที่ที่เราต้องการไว้แล้วก็ค่อยถอดทำรีเทนเนอร์ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเครื่องมือ คุณหมอก็ให้คำแนะนำมานะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ จะต้องไป ชำระค่าบริการก่อนนะครับ นี่นะทุกคนใครที่สนใจจะมานะครับที่คลินิกบรรยากาศคือดีมากนะครับ ใครสนใจนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้หรือว่าจะติดต่อมาที่คลินิกเลยก็ได้ search ในแฟนเพจก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปจ่ายตังค์ก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน จริงๆตอนแรกวันนี้ก็เหมือนจะได้กรอฟันใช่ไหมครับที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปผมไม่ได้บอกว่าจะกรอฟันใช่ไหม <laughs> ผมบอกว่าเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งที่มีอะไรจะต้องทำนะฮะแต่ว่านี่นะครับคลินิกนะบรรยากาศคือดีนะทุกคนนะแต่ว่าทีนี้พอคุณหมอได้มาดูนะครับมาดูว่าฟันของผมเนี่ยนะฮะเหมือนมีการเกี่ยวยางฟันที่ดีมากๆแล้วนะครับก็เลยยังไม่ต้องกรอฟันนะครับเหมือนกับว่าคุณหมอจะต้องการให้ฟันล่างเนี่ยขยับเข้าไปข้างในก่อนแต่คราวนี้ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็มีการแบบดึงฟันใช่ไหมฮะมันก็เข้าดีแล้วนะครับไม่ต้องกรอฟันแล้วนะครับแต่ว่าจะต้องมีกรอฟันเพื่อจัดให้เส้นศูนย์กลางฟันอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ <laughs> ฟันล่างกับฟันบนนะครับมันจะต้องตรงกันนะครับก็เลยจะต้องมีการแบบกรอฟันนิดนึงเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับผมก็นี่เลยคือฟันที่เราไปเปลี่ยนอุปกรณ์มานะครับข้างบนก็จะเป็นติดริงนะครับริงไม่ใช่อะไรวะ <laughs> ติดเชนเข้าไปนะครับด้านบนเพราะว่าเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าฟันด้านบนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยื่นออกมามากเกินไปหน่อยนะครับจากเดือนที่แล้วนะครับคุณหมอก็เห็นด้วยบอกว่าตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนนะครับกำลังพอดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฟันบนจะยื่นมามากนิดนึงก็เลยจะต้องดึงให้กลับเข้าไปจากเดือนแรกๆนะครับที่มาทำก็ทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปยังไงบ้างนะครับแล้วก็มาถึงเดือนนี้นี่นะฮะก็มีความต่างนะครับตอนนี้ใช้เวลามาประมาณสัก4เดือนนะครับ4เดือนละคุณหมอก็แนะนำนะครับเมื่อสักครู่ว่าอาจจะใช้เวลาแค่ปีนิดๆนะครับแล้วก็มีแบบใส่เพื่อคงฟันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงจะได้ยินไปเมื่อสักครู่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครนะครับที่สนใจหรือมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามว่าจัดฟันที่คลินิกนี้ดีไหมฟันมีปัญหามาปรึกษาคุณหมอได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ